เตรียมนะคะ ยังไม่ได้คนยังไม่เยอะนะพรุ่งนี้ก็คงจะ อลังการงานสร้าง
ท่านเอ๋ยผู้ที่มาเนอละแม่นกราบผม
ทางเข้า
ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับผู้ สมตามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ
จะเป็นทางเข้าทางออกนะคะ ติดกับถนนเนาะ ฝั่งทางนี้ก็จะไป โอ้ ดอกไม้ที่เราปลูกไว้ก็นะคะ สวยแล้ว นึกว่าจะไม่ออกดอกนะคะ มองกลางคืนก็สวยงามเหมือนกันเนาะ ต้นไม่สูงเท่าไหร่แต่ก็ออกดอกทันนะคะ งามพอดีเลยเนาะ นี่แหละที่มาปลูกไว้กับแม่ดา ด้านหลังนะคะ ฝั่งทางนี้ ไปดู รอบๆนะคะ ฝั่งทางนี้เราก็ปลูกต้นคอสมอสนะคะ ที่ลานจอดรถแล้วก็กว้างขวางนะคะ อืม ฝั่งทางนี้ยังไม่ออกดอกเนาะ นี่เราก็ ปลูกไว้นะคะ ดูภาพบรรยากาศเนาะ สวยงามจริงๆ พรุ่งนี้ผู้คนก็จะมาเยอะเนาะ ดอกไม้ก็สวย บรรยากาศนะคะ แต่วันนี้นะคะไม่ค่อยเย็น คุณ สินิดบ่คะ สวัสดีค่ะ พี่ศรีไพร <chuckles> เจ้า สวยมาก ค่ำคืนนี้เนาะ ขอบคุณนะคะ เวทียักษ์ใหญ่ เดี๋ยวเราก็จะมาแดนซ์กระจายนะคะ